นิทานอีสปเรื่องมดกับตัวดักแด้ คืนวันหนึ่ง เกิดลมมรสุมใหญ่ในป่าลึก ทำให้มีฝนตกกระหน่ำและลมพายุพัดอย่างรุนแรง ลมมรสุมพัดกระหน่ำเช่นนั้นอยู่จนกระทั่งรุ่งสาง จึงสงบลงได้ โอ๊ย แทบแย่แน่ รอดตายแล้วเรา เจ้ามดตัวน้อย ค่อยๆแย้มหน้าออกมาจากปากหลุมที่มันหลบซ่อนตัวจากพายุร้ายเมื่อคืน เอ๊ะ อะไรกันนี่ เจ้ามดเหลือบไปเห็นสิ่งหนึ่ง ลักษณะเป็นก้อนๆ วางอยู่ไม่ไกลจากตัวมันเท่าไหร่ มันจึงพยายามขยับตัว เดินไปดูใกล้ๆ หยี ตัวอะไรน่ะ ทำไมถึงน่าเกลียดอย่างนี้
ฉันเป็นดักแด้จ้ะ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นดักแด้ของตัวอะไร
เจ้าดักแด้ตอบ รูปร่างของเธอ นี่แสนน่าเกลียดเหลือเกิน เจ้ามดไม่เกรงใจว่าดักแด้จะรู้สึกอย่างไร
ถึงฉันจะน่าเกลียดแต่ฉันก็เป็นแมลงเหมือนอย่างเธอนะ
ดักแด้ว่า เป็นแมลงจะต้องมีขาเดินได้อย่างฉัน อย่างเธอ ฉันไม่อยากเข้าพวกด้วยหรอก แล้วเจ้ามดก็สะบัดด้าจากไปอย่างไม่ใยดี
โธ่เอ๊ย เราน่าเกลียดอย่างนั้นเชียวหรือ
เจ้าดักแด้น้อยใจเหลือเกิน เจ้าดักแด้รู้สึกอับอายมาก แต่เพราะไปไหนก็ไม่ได้ จึงต้องนอนนิ่งอยู่ตรงนั้นเรื่อยมา คืนหนึ่ง ฝนตกหนักอีกครั้ง มันซุกตัวอยู่ในดักแด้อย่างหวาดกลัว จนกระทั่งเผลอหลับไป พอตื่นเช้าอีกวันหนึ่ง เจ้าดักแด้เริ่มรู้สึกอึดอัดอย่างยิ่ง จึงพยายามแทรกตัวออกจากฝักที่ห่อหุ้มตัวมันอยู่ มันพยายามอยู่สักครู่ใหญ่ๆ ในที่สุดก็สามารถหลุดออกมาได้และ
ฉันมีปีกไชโย ฉันคือผีเสื้อแสนสวย ไม่ใช่แมลงน่าเกลียดอีกต่อไป
มันกระโดดโลดเต้นอย่างดีใจ แล้วมันก็กระพือปีกแสนสวยของมัน บินฉวัดเฉวียงบนฟ้าอย่างร่าเริง มันบินไปได้สักครู่ ก็แลเห็นเจ้ามดกำลังพยายามเดินฝ่าดินโคลนอย่างยากลำบาก มันจึงบินเรี่ยไปใกล้ๆ
เป็นแมลงมีขาแต่ไม่มีปีก ต้องทนเดินในโคลนตม ฉันไม่อยากจะนับว่าเธอเป็นแมลงเอาเสียเลย
มันว่า ก็ฉันไม่มีปีกอย่างเธอนี่ ฉันไม่เคยไปทำอะไรให้เธอเคืองโกรธเสียหน่อย ทำไมต้องมาว่ากันด้วย เจ้ามดเริ่มอารมณ์ไม่ดีที่มีคนมาล้อเลียนดูถูก
ไม่เคยจริงๆหรือ ลองนึกดูดีๆสิ
ผีเสื้อหยุดนิ่งๆ เพื่อให้เจ้ามดระลึกถึงความหลัง ไม่ พูดแล้วมันก็สะบัดหน้าหนีด้วยความอับอาย พลางก้มหน้าก้มตาลุยโคลนเฉอะแฉะต่อไปอย่างยากเย็น
เธอจำดักแด้น่าเกลียดเมื่อคืนฝนตกหนักไม่ได้แล้วหรือไง
เจ้าผีเสื้อเกริ่นให้เจ้ามดรู้ตัว
ฉันนี่แหละดักแด้น่าเกลียดที่เธอเคยดูถูกเอาไว้ล่ะ เจ้ามดปากเสีย
แล้วมันก็บินจากไป ทิ้งให้เจ้ามดรู้สึกอับอายและผจญชะตากรรมต่อไปเพียงลำพัง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า หัวเราะทีหลังย่อมดังกว่า